ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณโจอี้ภูวศิษฐ์ในรายการเที่ยงบันเทิงสดค่ะสวัสดีค่ะ
เย้สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหต้องบอกว่าในสตูดิโอมีคนเป็นแฟนคลับคุณเยอะมากมากแบบกอไก่ยาวๆๆๆๆ
ครับ อ่า
หนึ่งในนั้นก็คือดิฉันเอง
ไ
โอ้
เออ
อ
อันนี้อันนี้คือสารภาพตามตรง
ก็ต้องรู้สิว่าวันนี้เขาขาดอะไรมา
ว่า ขาดอะไรอ่ะ
อ้าวนี่เป็นแฟนตัวจริงเขาดิ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
เพราะของเขาต้องมี
อ๋อมีนี่อ๋อมีพินมีพินมี
พินครับพิน
พินไม่ได้เอาพินพินอยู่ไหนพินอยู่ไหน
พินวันนี้พินพินไม่ได้มาด้วย
อ่ะเอาไปจำแล้วครับ
อ่า
ฮะจำอะไรคะ
จำนำ
อ่า
เอ้ยไม่ไม่มีไม่มีมีบิดเลยเหรอ
ไม่มีไม่มีครับ
ไม่ใช่คือ
จำนำตรงตัว
คือวันนี้เนี่ยไม่ได้เอาพินมาแต่ว่าตัวจริงเสียงจริงมาแล้
ครับ ครับ
พอแล้ว
วจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ของตัวเองออนซอนเดย์
ใช่ครับพี่ใช่ครับ
ใช่
เป็นยังไงฮะรู้สึกยังไงฮะ
ก็ดีใจครับคิดว่าน่าจะเป็นคอนเสิร์ตที่แบบว่าเหมือนชวนแฟนๆที่แบบ
อืม
ทั้งเคยเจอกันแล้วก็ไม่เคยเจอกันแบบเล่นสดๆมาเจอกันแล้วก็เหมือนเป็นคอนเสิร์ตขอบคุณทุกคนประมาณนี้ครับ
เออแต่ว่าต้องบอกว่าเมื่อเช้าเนี่ย
นะ
แฮชแท็ก ออนซอนเดย์ ติดเทรนด์ X แต่เช้าแล้ว
เอาเหรอครับ
อืม
เพราะว่าเมื่อเช้าเรามีการเปิดขายบัตรตอน สิบโมง
ครับ
ซึ่งตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าเหลือบัตรเหลือน้อยมากแต่ ยังขายได้อยู่ไหนฝากสิคะฝาก
ครับยัง
ฝากฝากฝากเพิ่มไป
สิคะเป็น
ก็
กล้องเบอร์หนึ่ง
ทางการเป็นทางการ
ก็ยังเหลือบัตร
เบอร์สองเบอร์สอง
ยังเหลือบัตรอยู่นะครับ
เขาแกล้งเราเหรอเนี่ยเอาต่อต่อต่อ
ยังเหลือบัตรยังเหลือบัตรมีบัตรยืนแล้วก็บัตรนั่งบัตรนั่งยังก็น่าจะเหลืออยู่นะครับแล้วก็บัตรยืนก็น่าจะเหลือผมคิดว่า
ครับ
แนะนำทุกคนบัตรไหนก็ได้ครับสนุกทุกที่แต่ว่าตอนนี้บัตรยืนยังน่าจะเหลือที่นั่งอยู่แล้วก็
บัตรยืนเหลือที่นั่งอยู่
เฮ้ย
ไม่ใช่หมายถึงว่าบัตรยืนก็น่าจะยังเหลืออยู่อ่า
บัตรยืนก็น่าจะเหลืออยู่ครับก็ฝากทุกคนช่วยเขาเรียกว่ากดบัตร
เออ
เออ
ได้บัตรนั่งก็ ขอให้กดได้เหมือนกัน
จะ
คุณน่าคุณน่าคุยกับใครไหม
นะ
ใคร
หัสวี
อ่ะ
เออนี่คุณใกล้กันเลยนะ
ไปเจอกันอยู่ครับเตะ
อ่ะโทนเดียวกัน
เออ
เตะบอลกันอยู่
โทนเดียวกัน
โทนเดียวกันเลยเตะบอลกันอยู่ใช่ไหม
เตะบอลกันอยู่
อ่
เออก็
ครับ
า
คือคุณโจอี้จะบอกว่าไม่ว่าจะบัตรยืนหรือบัตรนั่งนะคะตอนนี้เนี่ยก็ยังสามารถกดได้ใครตอนนี้กดเข้าไปเลยถ้าเกิดว่ากดไม่ติดก็คือ
ใช่ครับ
refresh
อ่า refresh ไปยังกดได้
refresh ไปเรื่อยๆเออยังไงมันก็ยังยังได้อยู่แน่นอนตื่นเต้นไหมกับคอนเสิร์ตครั้งแรก
ใช่ครับ โหตื่นเต้นมากครับพี่คือตื่นเต้นอันดับแรกนะครับตื่นเต้นเพราะว่าจะมีคนมาดูเราหรือเปล่าว่า
ยังไง เอ
ม
อะไรเงี้ย้
ยมีมีมี
อันดับแรกีนะครับผมแบบ แล้วแบบตื่นเต้นอันดับสองจะทำยังไงดีที่แบบว่าคนจะได้ตื่นเต้นแล้วก็ตื่นตาตื่นใจประทับใจอะไรประมาณนี้ครับ
อืมแล้วเห็นบอกว่าเนี่ย
อืม
เอ็ม วี แต่ละตัว teaser ที่หลุดหลุดออกมาเนี่ยปล่อยปล่อยออกมากวนมากเลยแต่มันเป็นสไตล์โจอี้เลยอ่ะ
ครับผมจริงๆตัวจริงเป็นตัวจริงเป็นคนเรียบร้อย
คิดเองไหม
โอ้โห
โอ้โห
จริงหรือเปล่า
จริงครับตัวจริงต
เชื่อั
วจริงเป็นคนเรียบร้อยแต่แต่ในในเอ่อออก
เวลาแบบเราเราบรรเลงเพลงมันเป็นอีกคนหนึ่งละ
ใช่ครับออกใช่ครับ
อืม
ใช่ไหม
พอออกสื่อก็จะแบบว่าเราก็จะแบบเอ่อเป็นอีกคนนึง
อ่า
อื
อันนี้ผมเออไม่รู้ครับแต่
ม
เออว่ะ
ก็คนละอันแล้วครับ
อ่าอ่า
นี่แต่เขาบอกว่าคอนเสิร์ต ออนซอนเดย์ เนี่ยเขาจะได้เห็นตัวตนที่แท้จริงของคุณบนเวทีคอนเสิร์ต
เออ
ใช่แล้วครับ
ในทุกๆมุมเลยไหม
ทั้งมุมซ้ายมุมขวามุมหน้ามุมหลังก็ได้หมดเลยครับ
เฮ้ยหมายถึงว่าเวทีสามร้อยหกสิบองศาเลย
ไม่เลยครับ
อ้าว <laughs> ทำไมล่ะสรุปมันยังไง
ก็ผมผมจะร้องนี่ครับ
อ๋อ
อ๋อ
สามร้อยหกสิบองศา นี่ครับ
อ่าหมายถึงว่า
เหรอ เซิงร้องแล้วเซิงไปเรื่อยๆเออ
คือคือเซิร์งก็ม้วนแล้วก็หมุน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 ไปเรื่อยๆ
หมุน
เอออ๋อ
อ่า
แล้วก็นี่สวัสดีทุกคนครับ
เหมือนตอนนี้
อ๋อจะอยู่นี่
อ่าทางนี้ทางนี้เขาอยู่ทางนี้
เอ อ
เออเนี่ยเนี่ยนี่คือคุณโจอี้เลย
เออ
นะฮะแล้วต้องบอกว่าคอนเสิร์ตของคุณจะมีวันไหนไหนช่วยโปรโมทหน่อยครับ
วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิพฤพฤ
พฤศจิกายน
พฤศจิกายนนะครับก็เจอกันที่ทันเดอร์โดมเมืองทองธานีครับผม
เอ
อ่าทันเดอร์โดมนะทันเด
อ
ครับ
อร์โดมเมืองทองธานี
ครับ
แต่เนี้ยพี่เจี๊ยบอยากรู้เราอ่ะขึ้นชื่อว่าเราเป็นลูกอีสานแท้ๆ
ครับ
อ่า
คนที่ไปดูคอนเสิร์ตวันนั้นนี่เขาเชื่อว่ามีความคาดหวังว่าเราจะได้ดูได้สัมผัสกลิ่นอายอะไรแบบอีสานครบเครื่องไหมในวันนั้น
ผมว่าจะเปลี่ยนเนื้อเพลงของผมให้กลายเป็นเพลงสากลหมดเลยครับ
เฮ้ย
ก็จะแบบเซอร์ไพรส์
เป็นเพลงอังกฤษอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่ก็ผมคิดว่าน่าจะมีหลายแบบหลายแนวแล้วก็คิดว่า วันนั้นน่าจะทุกครบทุกรสครับ
อืม
ครบทุกรส
อืม
ไหนๆมาแล้ววันนี้พี่เจี๊ยบมีเรื่องจะเล่าอันนี้เล่าได้ไหมยังมีเวลาเหลือเนอะ
เออ เราได้เราได้เรามีเวลา
พี่เจี๊ยบอะเคยไปวิปัสวิปัสสนาแล้วแบบพระอาจารย์พาไปในป่าช้า
ครับ อ่า
ไปนั่งหน้าเมนกลัวมากในใจกลัวกลัวกลัวยุบหนอพองหนอแล้วอยู่ดีทันใดนั้นก็มีเพลงฉันจะเป่าคาถาจริงๆ
ครับ
พี่ท่องเพลงพี่ท่องเพลงเธอประมาณสี่รอบอยู่ในหัวสมองแล้วคือคงแบบว่าในหัวสมองมันคงกลัวมากจริงๆวันนั้นมันได้ยินในหัวสมองวันนี้อยากจะได้ยินเสียงจริงๆของน้อง
มาเลยเหรอ เอ
ได้ครับได้เลย
เออจะได้ไหม
อ
ได้เลยครับ
เป็นบุญหู
แล้วเป่าใส่หน้าก็เลยเป่าใส่หน้าก็เลย
ฉัน ฉันหาคีย์
อ่าโอเค
ฉันเอเอหาคีย์เอ
โอเคเอ
เอเอ
เอเอ
เอโอเค
เอเอ อืม
ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหลให้ทองที่แบะหน้าฉันทำให้เธอคลั่งไคล้จะขอความรักฉันมาผูกไว้ในหัวใจเธอมีแต่ฉัน
อืมอืม
ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงรักให้ลืมผู้บ่าวเป็นร้อยที่มันคอยมาทักและขอให้ความรักนี้ไม่มีเสื่อมคลาย
โอ้
โอ้
โ
ครับ
อ่ะปรบมือปรบมือหน่อยปรบมือปรบมือ
อ้ย โอ้ สุดยอด ตัวจริงเสียงจริงใครยังไม่มีบัตรตอนนี้ต้องรีบไปซื้อนะครับ
เออ
ครับ
จริงๆตอนนี้เพลงก็เหมาะกับคุณแอมในภาพอย่างนี้เหมือนกันนะเพราะว่าคุณแอมดูแบบ
อ่ะถ้าอย่างนั้นเมื่อกี้จริงๆอ่ะสิ่งที่คุณจะทำก็คือโจอี้ร้องผมพนมมือ
เออ
ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหลให้ทองที่แพ้นะ
เอาอย่างนี้กันเลยโอเคนี่แหละครับความน่ารักของโจอี้ภูศิลป์นะครับขอเสียงปรบมือหน่อย
เอ
ครับพี่ขอบคุณ
อแต่
แล้วสุด
ครับ
จะบอกว่าแฟนคลับเนี่ยไม่ได้มีแค่พี่เจี๊ยบคน
ยอด เออ
ครับ
เดียวนะ
ครับ
นางเอกของช่อง เจ็ด เอช ดี ของเราอย่างน้องนาวทิสานาถก็เป็นแฟนคลับของคุณด้วยเห็นบอกว่าตอนที่คุณไปออกคอนเสิร์ตที่ออสเตรเลีย
อืม อ่า
น้องนาวตามไปดูคุณด้วย
ใช่ครับเห็นเห็น
ใช่ไหมคะ
ผมเห็นคือเคยเจอพี่นาวที่ผมไปเคยไปเล่นที่แถวดอนเมืองก็เจอ
ครับ
ผมก็มองผมเป็นคนแบบเวลาเล่นผมจะมองกว่า
อืมอ่าจะดูจะดู
ดูหมดเฮ้ยทำไมผู้หญิงคนนี้หน้าคุ้นๆเหมือนเหมือนเหมือนดาราเลย
เออ
อ่า
แล้วไม่คิดว่าจะเป็นพี่นาวจริงๆ
อ่
เออ
อะไรแบบนี้ครับแต่ว่าเวลาตอนไปเล่นที่ตอนไปเล่นที่ออสเตรเลียก็เจอแกก็มาดู
า
เออ
ก็ก็ดีใจครับขอบคุณมากที่ชื่นชอบผมนะครับ
เอออะ
เออ
ฝากบอกถึงนาวตอนนี้ว่าไม่รู้ว่าอยู่ที่ออสเตรเลียจะมีบัตรหรือยังแล้วก็ไม่รู้ว่าจะกดได้ไหมจะกลับ
ครับ
ถ้ากดไม่ได้บอกผมเดี๋ยวผมเอาไว้ให้
มาทันหรือเปล่า อ้าว
เฮ้ยโอ้โหให้กันแบบนี้เลยหมายถึงว่าซื้อมาแล้วเดี๋ยวผมเอาไปให้
หมื่นหนึ่งหมื่น หมื่นหนึ่งขายต่อ
พี่กด
เอาไปโอ้โห
ไม่แล้วกำลังจะบอกว่าโจอี้พี่กดบัตรไม่ได้พอบอกหมื่นนึงขายต่อนี่ก็บอกไม่เป็นไรพี่ว่าพี่กดบัตรได้แล้ว
เออ
พี่พี่กดได้แล้วตะกี้ถ้าบัตรขายต่อหมื่นหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ refresh ไปเรื่อยๆพี่คิดว่าพี่น่าจะกดได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยังไงคะเดี๋ยวอะไรคะ
เดี๋ยวผมดูไว้ให้ครับ
โอเค
เออ
อ่ะสัญญาแล้ว
นี่ นี่ อันนี้อันนี้อันนี้นี่คือสัญญาแล้วนะฮะ
เออ
นี่ผมบอกก่อนเลยในในมารายการของเราแล้วเนี่ยมีซิงเกิลใหม่มาฝากไหม
มีครับ มีครับ
มีจริงๆใช่ไหม
<laughs> มา
เพิ่งปล่อยล่าสุดนี่ครับ
อืม
เป็นเป็นโปรเจกต์จินนี่ร้อยคูณร้อยครับ
อ๋อ โอ
อ้า
ชื่อเพลง
้
ว
สาลิกาลิ้นทอง
อ้าวสักท่อนได้ไหม
ฮะ
ครับ เอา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 เยอะไหมพี่
เอาเอาเอาท่อนหนึ่งแบบท่อนฮุกเลยเข้าเลยท่อนฮุก
เอาได้เอาได้มีเวลาพี่มีเวลาอะ
แค่เธอว่าล้อมฉันก็พร้อมฉันก็พร้อมจะเชื่อใจแม้เธอต้องการการสิ่งใดฉันจะหามาให้เธอแม้เธอไม่รักไม่เป็นไรขอแค่อยู่ใกล้ๆเธอ ฉันยอมเพียงแต่เธอ แม่สาริกาลิ้นทอ
โอ๊
ง
โอ้โห
ย
ครับผมครับ
ขอบคุณมาก
ครับพี่ผมครับ
นี่ถือว่าเป็นบุญหูพี่เลย
โอ้ขอบคุณครับ
แล้วก็ได้ใกล้ขนาดนี้นะ
อ่า
คู่เรานี่เราใกล้มากเลยนะ
ใช่ วันนี้โชคดีมากที่ได้มาเป็น
ยินดีมากๆครับ
แล้วมีคนรอคุณเนี่ยนะฮะเพื่อจะมารายการนี้ถึงสองปีนะฮะ
พิธีกร อืม
ครับ
คุณโอ๊ตนะฮะเสื้อผ้าของเราสไตลิสต์ของเราเขารอคุณมาสองปีแล้วว่าอยากจะต้องอยากเจอคุณอยากเห็นหน้าโจอี้มากๆเมื่อกี้เจอแล้วใช่ไหม
โอ้ อ๋อ ขอบคุณครับเจอแล้วครับ
เออเจอแล้ว
ยินดีมาก
เออ
โจอี้รับจบแน่นอนนะฮะก็อย่าลืมนะครับใครนะฮะอยากจะไปดูน้องโจอี้กดบัตรกันได้เลยยี่สิบสาม
ครับ ครับ เอ้ยกดกดบัตรตอนนี้มัน
พฤศจิกายน
ตอนนี้กด
วันนี้
ได้เลยครับ
ได้เลยแต่หมายถึงว่าคอนเสิร์ตเนี่ยวันที่ยี่สิบสามพฤศจิกายนนะครับ
ได้เลย คอนเสิร์ตวันที่ยี่สิบสามพฤศจิกา อ่ะ ก็ติดตามให้กำลังใจน้องนะฝากอีกรอบรอบสุดท้ายละ
อ่ะ
ครับฝากนะครับคอนเสิร์ตโจอี้ ภูวศิษฐ์ ออนซอนเดย์นะครับก็ตอนนี้ยังน่าจะมีบัตรเหลืออยู่บัตรเต้นบัตรยืนบัตรนั่งก็น่าจะ เข้าไปกดกันได้แล้วก็เจอกันที่ธันเดอร์โดมวันที่ยี่สิบสามพยครับผม
โอเควันนี้นะคะขอบคุณคุณโจอี้ด้วยนะ
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ